Hi สวัสดี ก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ เอาจริงๆก็กิจกรรมมันก็เยอะมากๆ หลายๆอย่างนะ มีให้อะไรทำเยอะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วเนาะ ก็จะบอกว่าคิดถึงภูเก็ตทุกวันเลย กลับมาก็ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้ว อืม ก็เราใช้เวลาอยู่ที่นู่นปีเกือบปีปีครึ่งเนาะ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากที่เราไม่เคยทำ อ่า ส่วนใหญ่จะหนักไปเรื่องทำงาน แต่ก็เหมือนเดิมก็คงเจียดเวลาออกไปเที่ยวบ้างกินบ้าง พยายามใช้ทุกเวลาให้คุ้มค่าเนาะ ก็อืมมันเราไม่ได้อยู่ที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ แต่ก็ไม่คิดว่าจะอยู่นานขนาดปีครึ่งขนาดนี้ ก็จะบอกว่าตอนนี้ก็ปรับตัวเยอะ แต่ก็คงไม่ยาก เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่เราก็อยู่ที่กรุงเทพกันมาตลอดเนาะ แต่ก็คิดถึงของกิน ที่ <laughs> ที่ภูเก็ตจริงๆ เพราะว่าของกินเยอะแล้วก็หาทานง่าย ป่านนี้ร้านมิชลินคงคิดถึงเราเหมือนกันเนาะ เพราะเรากินเยอะมาก คิดถึงเพื่อนๆที่นู่นด้วย หลายๆคน ก็ช่วงเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมา ก็ได้เจอคนมากมาย เจออาหารใหม่ๆมากมาย เจอสัตว์เลี้ยงมากมายเหมือนกัน ก็อยากจะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้ แม้จะเป็นในประเทศเราใกล้ๆนี่เอง ก็รู้สึกว่าผูกพันมากๆ ด้วยเพราะว่าได้รู้สึกว่าได้ใช้เวลากับตัวเองที่นั่นมากๆ ทั้งเรื่องงานเอ่ย ได้ทำงานอย่างสงบ แล้วก็ได้ทบทวนตัวเองหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง มีเวลาตั้งหลักหลายๆอย่างในชีวิต ก็ ก็เป็นเพราะช่วงเวลาที่ภูเก็ตนี่แหละ จริงๆก็ต้องขอบคุณช่วงเวลานี้เหล่านี้มากๆ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่นั่น ขอบคุณศาลเจ้าต่างๆเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆก็ไปทำบุญที่ภูเก็ตเนี่ยเยอะมาก มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้ด้วย เราก็เลยชอบทำบุญอยู่แล้ว มีเวลาเราก็ไปอาร์มบ้าง ไปวัดบ้าง ไปบุญลงศพบ้าง ทำบุญกับสัตว์เลี้ยงบ้าง ก็ขอบคุณช่วงเวลาเหล่านั้นจริงๆ เพราะว่าทำให้เรารู้สึกสงบ แล้วก็ได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆเยอะพอสมควร ไม่มากก็น้อยเนาะ ได้ไปเที่ยวทะเลสวยๆ ที่ แถวกรุงเทพอาจจะไม่ไม่มีอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับธรรมชาติ ก็ทำให้เรารู้ว่าในประเทศของเราเนี่ยมีที่เที่ยวสวยๆ แล้วก็ สงบสงบ ไม่แพง ก็อยู่ที่นี่ ภูเก็ตนี่เอง ก็อยากให้ทุกคนมา แวะเวียนมาเที่ยวภูเก็ต กันบ้าง ช่วงนี้ก็ นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ยังไม่เยอะมาก จะมีกลับมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เยอะมาก ก็ลองแวะมาเที่ยวกันดู ฝากกินตามร้านของอร่อยๆด้วย ของอร่อยเยอะมากจริงๆ ก็ดูจากใน ไอ จี ได้ว่าของกิน มีอะไรเด็ดๆบ้าง โกบอสแนะนำหลายร้านอยู่ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสมาก็ แวะเวียนไปทำบุญตาม อาร์มต่างๆบ้าง ก็มีแนะนำไปหลายที่เหมือนกัน รับรองว่าได้บุญกันทั่วหน้า เจอสัตว์เลี้ยงที่เราเคยไปเลี้ยงอยู่ ก็แวะให้อาหารกันได้บ้าง เช่นกัน มันน่ารักทุกตัวเลย มีกิจกรรมให้ทำเยอะ ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณภูเก็ตอีกครั้งนะครับ คิดว่าวันหนึ่งคงได้พบกันอีก อาจจะเป็นช่วงกินเจหรือช่วงปีใหม่ ก็คงได้กลับไป ดูแลคอนโดบ้าง ไปเที่ยวบ้าง ในฐานะนักท่องเที่ยวเนาะ ก็คิดว่าคงได้รับการต้อนรับอย่างดีอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนใช้ช่วงเวลา ที่มีของทุกคนให้ มีประโยชน์แล้วก็มีความสุข อย่างระมัดระวัง แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย Ciao.